สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนเรื่อง Opacity หรือความทึบของโปรแกรม Resolume Arena นะครับ ในแต่ละเลเยอร์นะครับ เราสามารถควบคุมการเปิดปิดวิดีโอได้ที่สองช่องตรงนี้นะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องวิดีโอนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่อง Master นะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราลากตรงนี้ลง ช่องในเลเยอร์ตรงนี้ก็จะลงด้วยนะครับ อันนี้คือ Master อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ ความแตกต่างกันของช่องวิดีโอและช่อง Master นะครับ ช่องวิดีโอจะเป็นช่องที่ควบคุมภาพอย่างเดียวนะครับ แต่วิดีโอไหนที่มีเสียงภายในคลิปเสียงก็จะยังคงอยู่นะครับ และช่อง Master ถ้าเราลดสไลเดอร์ที่ Master ลงนะครับ ทั้งภาพและเสียงก็จะลดลงไปด้วยครับ เมื่อเราปรับค่าแล้ว เราสามารถคลิกขวาไปที่ค่าเดิมได้ครับ แบบนี้ และเราสามารถกดกากบาทเพื่อเป็นการ black out คลิปไปได้ครับ ขอบคุณครับ